เฟี๊ยต มธุกร อดีตสามีโอ๋ ภัคจีรา เคลื่อนไหวครั้งแรกหลังเลิกโอ หลังจากพิธีกรและนักแสดงสาวโอ๋ ภัคจีรา ประกาศเลิกสามีเฟี๊ยต มธุกร หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า 13 ปี และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือน้องแสนดี โดยทั้งคู่ได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นแค่พี่น้อง และทำหน้าที่พ่อแม่ให้กับน้องแสนดีเท่านั้น ล่าสุด เฟี๊ยต มธุกร อดีตสามีของโอ๋ ภัคจีรา ก็ได้เคลื่อนไหวเป็นครั้งแรก หลังโอ๋ ภัคจีราประกาศหย่า โดยเฟี๊ยต มธุกรก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอกับลูกสาว น้องแสนดี ป่วยทั้งพ่อทั้งลูก พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า ไอคอกคอก ไอกระดอกกระแดก ซึ่งงานนี้ก็มีเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเป็นห่วงกันเพียบเลยล่ะค่ะ